คนดูครับ คนดูเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมไหม นั่นมันคือคลื่นสึนามินั่นเอง โอ้คลื่นสึนามิแบบรวดเร็ว วันนี้เรามาอยู่กับเกม Escape TsunamiFor Brainrots มันจะเป็นเกมที่เราแบบเหมือนเราต้องไปเอา Brainrot โดยการที่มีสึนามิมาขัดขวางเราอุ้ยตัวอันนี้ไวอันนี้ไวคนดูอุ้ยคนดู ผมเหมือนอะไรคนได้ยินเสียงเหมือนผมปะ ปุ่มปิดเสียงอยู่ไหน ปุ่มปิดเสียงฟันเฟืองตั้งค่า ยังไง โอเคคนดู ผมว่าเสียงเกมมันนี่มันดังเกินไป ผมไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินดังไหมผมเปิดประมาณ โอ้ยคนดูโอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเขาเห็นเหมือนเขาบินปะคนดูหรือว่าผมตาฝาดเมื่อกี้ เขาบินแล้วเขาวิ่งเมื่อกี้ เขาน่าจะวิ่งไวจนแบบ จนผมเห็นเขาแบบบินเลยอ่ะโอ้โห ทำไมเขาผมเดินช้าจังอ่ะ เต่าแบบนี้ตอนนี้จะได้ตังค์ ไม่ได้ผลไปไหนอ่ะ upgrade speed เหรอไหนไปดูดิ upgrade speed โอ้200 บาท 500ไม่ได้ เร็วขึ้นมาจริงหนึ่ง เร็วขึ้นไม่เนี่ยคนดู lucky block สีเขียวอุ้ยผมจะได้สีเขียว สีเขียวน่าจะเป็นของดีกว่าผมว่า อะไรอ่ะ ลองเปิดดูก่อนดิ คืออะไรอ่ะคนดู Golden Common Lucky Block Golden Common Lucky Block เหมือนจะไว้สุ่มปะว่าผมจะได้แบบไหน ทำยังไงอ่ะ อ๋อต้องไปเปิดเหรอ ผมว่าได้ตัวกากแน่นอน แต่มันเป็นระดับ Golden เลยนะเอ้า โอ้ไม่นะ อ๋อ ผมได้ตัวนี้มา เหมือนไม้กางเขนเลยอ่ะคนดู อุ้ยเพื่อนอะไรอ่ะเพื่อน TV Man ทีวีที่มีขา อันนี้คือมีอะไรคนดูผมอุ้ยเขาให้ผมเหรอ โอ้โหคนดูเขาให้เหรอ อุ้ยขอบคุณมากเพื่อน โอ้คนดูผมเจอคนใจดีว่ะ ขอบคุณมากเพื่อน มันคือตัวอะไรอะคนดูใครรู้คอมเมนต์บอกผมได้นะว่าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนทีวีแล้วขาต้นขาแกแบบ เป็นรูปโล่อะคนดูโอ้โหผมต้องลองวางดูละมันคือ โอ้โหผมน่าจะรวยเลยไหมเนี่ย โอ้โหคนดูได้เงินทีละแบบระดับแบบ QD อ่ะ โอ้โหอะไรมันจะรวยขนาดนั้น อุ้ยแสดงว่าผมก็จะได้อัปเกรดโลได้เลยนี่งั้นอ่ะ อัปเกรด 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 โอ้โห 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 คุณดูผมวิ่งมาขึ้นนิดนึง welcome เพื่อนเขาพิมพ์ welcome อะไรอะเพื่อน เอ้ยทำไมคนนั้นเขาไม่มี skin อ่ะ โอ้คนไหนที่ให้ของผมแล้วเนี่ย บ้านเขาเนี่ยขอดูบ้านเขาหน่อยสิโอ้ เหมือนบ้านเขามีชั้น2ด้วยปะผมไปดูชั้น2บ้านเขาสิ เหมือนชั้นแรกบ้านเขายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เป็นระดับ ทินเลียนเมื่อกี้ ทำไมเดี๋ยวนะคุณดูอันนี้คือบ้านเขาจริงๆเหรอ ทำไมเขาให้ตัวเก่งผมมาแล้วเขาไม่ได้เก็บไว้ใช้เองเหรอ อ๋อนี่ไงตัวเก่งเขา ตัวนี้เป็นระดับทินเลียน โอ้ตัวอะไรนี่เพื่อน อุ้ยระดับ67ทำไมแบบ มีสมมติต้องเป็น67อะคนดูมีใครพอรู้สาเหตุปะนี่เพื่อน ไม่ต้องให้เราก็ได้เพื่อนเดี๋ยวเราเล่นเองเพื่อนพวกคนดูผมวิ่งไวขึ้นมานิดนึงแล้วอ่ะเฮ้ยผมว่าผมต้องวิ่งไปเอาละเบ็ดเราของตัวเองอ่ะ เดี๋ยวนะผมว่าผมต้องวิ่งไวกว่านี้ก่อน วิ่งไววิ่งไววิ่งไวกว่านี้ ผมอยากรู้ว่าผมจะวิ่งไวได้ขนาดไหน พวกคนดูผมอัพแล้วเงินแทบไม่ลดเลยอ่ะดูมันดิ อ๋อนี่อัพทีละ10ขั้นเหรอ พวกคนดูโอ้โห คนดูเงินผมแทบไม่ลดเลยอ่ะเออไปเกินไปเกินไปเกิน คนดูมันไวเกินผมว่าเสียงเกมมันดังเกินไปละ คุณดูเพื่อนสิเพื่อนให้ตัวผมเทพผมมาแล้วผมแบบโอ้โห อัปเกรดแค่นี้ผมก็เก่งแล้วเนี่ยคนดูแค่นี้ก็ไวแล้วเนี่ย ว่าแต่สึนามิมันไวจริงมากเลยนะอุ้ยอะไรอ่ะมันเข้าต้องได้อ่ะ มันเขียนว่า VIP ผมสามารถเข้าได้ปะ อุ้ยเข้าไม่ได้ ออกเกมมันต้องเติม game pass VIP โอ้โห อันนี้ ไม่รู้แหละเก็บไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะเพื่อนไปแล้ว นี่ ระดับ Legendary ไหนลองดูสิเปิดยังไงอ๋อต้องกดคลิก คนดูแค่นี้ผมก็เก่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เกมนี้มี rebirth ด้วยเหรอ โอ้โหกลับมายากจนเลย อ๋อคนดูเกมนี้มี rebirth ด้วยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ใน rebirth ต่อไป60อุ้ย rebirth ง่ายจังอะ หรือว่าเพื่อนเขาให้ตัวผมหดหรือเพื่อนเขาให้ตัวกิ่งผมมาเนี่ยผมเลยแบบ rebirth ได้รัวๆอันนี้คืออะไรอ่ะอัปเกรดอันนี้แปลว่าอะไรอุ้มเหรอเราสามารถอุ้มตัวเพิ่มได้เหรอผมเข้าใจถูกปะ ว่าคนดูขนาดผมอัพแค่เงินผมแทบไม่ลดเลยดูดิ มันดูดิเงินผมแทบไม่ลดเลยอ่ะ ผมมัน OP มากเลยเนี่ยตัวเขาเนี่ย สุดยอดอย่างความ OP เลยอ่ะ ผมยังไม่ทำอะไรเลยผมแค่นี้ผมก็เก่งเลยเนี่ยเอ้ยต้องกด rebirth สิ คนดูครับในที่สุดผมก็ rebirth ครบแล้ว rebirth max ผมเล่นแบบนี้ได้แค่9นาทีเองคนดูผม rebirth 20แล้ว rebirth max โอ้โหแล้วผมอยากรู้ว่า speed สูงสุดมันได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมอยากรู้ว่า speed สูงสุดผมจะทำได้เท่าไหร่ เงินผมจะพอปะเนี่ยหลังๆมาใช้เงินเยอะมาก โอ้เงินไม่พอแล้วคนดูหลังๆมาใช้เงินเยอะอยู่เนี่ย แล้วผมรีบมาผมได้อะไรอะคนดู อ๋อมันได้คูณเงิน มันได้คูณเงินเพิ่มขึ้น อันนี้อะไรอ๋ออัปเกรดบ้านที่สูงขึ้นโอ้อัปเกรดเลย โอ้เริ่มแพงขึ้นเงินพอปะเนี่ย ผมว่าผมต้องเอาไปซื้อเนี่ยเอาไปซื้อ speed ผมรู้ว่าผมจะเร็วได้อุ้ยคุณดู เงินไม่พอแล้ว โอ้โห ว่าแต่แค่นี้ก็เร็วมากนะคนดูเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดู อุ้ยทำไมมันไวจังอ่ะ มันมี slow ป่ะคนดูแบบวิ่งใช่มันมีปรับแบบปรับความ อันนี้ป่ะคนดูปรับ speed ให้ต่ำลงป่ะผมว่ามันไวเกินไปผมกลัวลงแบบลงรูไม่ทันอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย ผมกลัวลงตรงนี้ไม่ได้อ่ะมันไวมากเลยอ่ะ ผมกลัวแบบเลยอะไรเงี้ย รู้สึกไม่มันมาไวมากเลยเนี่ยเนี่ยคนดูมันลงยากอ่ะมันปรับ speed ลงได้ปะ อู้ตกใจหมดไอ้หน้านี่ มันปรับ speed ลงได้ปะมันจะปรับไม่ได้นะคนดู โอ้มันปรับไม่ได้โอ้ยอันนี้ก็ช้าเกิน บางอันมันก็ไวเกินโอ้ยลงยากลงยาก มันมีปรับ speed ลงปะ fast mode นี่คืออะไรอ่ะแบบทำให้ภาพต่ำลงเหรอ มันมีปรับ speed ต่ำปะมันจะไม่มีนะผมต้องวิ่งไปแบบนี้จริงเหรอโอ้โหกายยากเลยเนี่ย อันนี้ถึงระดับอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้ mythic อันนี้อะไร secret เหรอ อะไรอะไม่รู้หยิบมาก่อน ผมไม่รู้แล้วผมหยิบมาก่อนละ อุ้ยไวไวมากไวมากไวมากนี่ทันปะทันปะ โอเคโอเค อันนี้คือระดับอะไรอ่ะ โหแต่ให้เงินเยอะมากเลยนะ ทีละ3 ล้านเหรอ ทำไมได้เงินน้อยจังอ่ะ อ๋อมันต้องกดอัปเกรดอ๋อต้องกดอัปเกรด โอ้อัปเกรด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 ผมรวยละอัปเกรดไปเลย ลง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  โอ้อัปเกรดเรื่อยๆเลยคุณดูเงินผมลดเรื่อยๆเลย เอาหมด ได้ชิ้นเล่นเองเหรอทำไมได้เงินน้อยจังอ่ะ secret secret ไว้ระดับ secret อันนี้อะไรกำแพงแตก อาจจะมี Easter egg อยู่นี่ก็ได้คนดูมันกำแพงแตกอ่ะ มี Easter egg หรือเปล่าในเนี่ย อุ้ยวิ่งไวมากเลยเนี่ย มันเป็นระดับระดับอ่ะอันนี้ mythic ผมต้องไปหา secret มันต้องไปไกลกว่านี้ปะมันต้องถึงจะเจอ secret คนดูมันสึนามิมันไวเกินบางอันก็ช้าเกินใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โดนแซงไปแล้วไปได้ปะไปได้ปะทันปะทันปะ โอ้ไม่ทันกับคนดู อันนี้เป็นโซนอะไรอ่ะโอ้ไม่ใช่ มันมีระดับบอกปะเอานี่ไงมีสมุดบอกอยู่ guidebook บอกไหนผมดูดิ โอ้ secret โอ้ยมีมากกว่า secret ด้วยโอ้โห มีระดับเป็นเยอะจังเนี่ย ผมนึกว่า secret จะมากสุดอะไม่ใช่เหรอมันมากกว่า secret อีกโอ้โห ผมว่าอุ๊ยมันไวมากเลยผมจะทันไหมเนี่ย อุ๊ยคนดูมันไวมากเลยผมไม่น่าทันนะ แล้วผมจะไปยังไงอ่ะหรือมันบังคับให้ผมเติม VP เหรอคนดู ไม่รู้เห็น VP ข้างๆปะ ทันปะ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  โอเคทัน เฮ้ย เฮ้ยกล่องแดงกล่องแดง เมื่อกี้บล็อกสีแดงผมต้องเก็บมาให้ได้ เฮ้ยไปไปไปเกินไปเกินไปได้ไม่ได้ แล้วกี้บล็อกสีแดงคืออะไรอ่ะผมไม่รู้ผมเก็บมาก่อนละวิ่งวิ่งทันไปเนี่ย เฮ้ยพอดีเลยนะ เฮ้ยผมวิ่งทันกับคือสึนามิพอดีเลยอ่ะ แล้วกี้บล็อกสีแดง mythic box ผมลองเปิดดูดิ mythic box เลยนะคนดู นี่ ไม่ใช่ mythic ที่ secret ผมมองเป็นยังไง mythic อุ้ยนี่ไงระดับมากกว่า mythic หูเพื่อนมีเหรอเพื่อน ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยให้เงินทีละ4 ล้านเลยเหรอ โอ้เยอะกว่าไอตัวนี้ผมอีกนะเนี่ย เยอะกว่าตัวนี้ผมอีกลองอัปเกรดซิให้เงินเท่าไหร่ อัปเกรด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  อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดมันจะให้เงินเยอะเท่าตัวนี้ปะเนี่ยผมอยากรู้อยากให้มันเยอะอยากให้มันให้เงินเยอะเหมือนตัวเนี้ย โอ้เยอะมากเลยนะตัวนั้นน่ะ เราอัปเกรดสิอัปเกรดเรื่อยๆ โอ้คนดูยังได้แค่นี้เองอ่ะยังได้แค่ trillion เองอ่ะ โอ้ตัวนี้90เลยเหรอ ผมอัพได้เยอะเท่าไหร่อ่ะ เพราะผมเวล80ทำไมให้เงินไม่เท่าเขาอ่ะโอ้มันห่างกันมากขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้ให้เงินเปลี่ยนระดับเลยอ่ะ เอาอันนี้คนเหรอผมนึกว่า บอทมายืน ใครเนี่ย <laughs> เพื่อนนายไปบ้านนายเหรอเพื่อน ตกใจหมดอันนี้เก็บไป โอ้ใช้เงินเยอะมาก โอ้46เลยเหรอ โอ้เยอะมากเยอะมาก คนเดียวมันผมอุ้มได้หลายตัวปะเดี๋ยวผมลองอุ้มดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้ร้อยเลยเหรอโอ้เป็นร้อยเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะตายปะเนี่ย ผมเสียผมตุยว่ะคนดู โลภมากเดี๋ยวลาภหายผมไม่อยากโลภมากเลยคนดูแต่ความโลภมันบังตาคนดูเออผมเกือบละเกือบละเกือบละ อย่าเพิ่งโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นเออไม่เป็นไรเดินกลับเถอะ คนดูผมไม่อยากโลภมากผมกลัวผมเสียวผมแบบ ตุยอ่ะไม่อยากโลภมากเลย เดี๋ยวโลภมากมันจะไม่ดี เฮ้ยสึนามิช้าเกินสึนามิเฮ้ย คุณดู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 เฮ้ยลงก่อนลงก่อน ไอ้สึนามินั่นมันช้าเกินอ่ะ โอ้ผมเกือบแล้วคุณดู มันต้องมองหลังตลอดเวลาสึนามิสีแดงมันไวมากเลยอ่ะ โอ้คุณดูให้เงินเป็นร้อยเลยนะตัวเนี้ย โอ้ยังไม่ได้อัปเกรดเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ให้เงินเยอะอยู่เนี่ย ผมต้องเอาไอ้ตัวนี้ออก ตัวง่ายๆตัวนี้ออกไป ผมต้องใส่ตัวระดับเทพเข้ามา คนดูสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะคนดูโดยรวมเป็นแบบที่สนุกมากเล่นได้เพลินๆนะคนดูแต่ผมว่ามันอัปเกรดตัวยากไปนิดนึงอ่ะแต่ผมว่าสนุกนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคนดูบ๊ายบาย